สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวแปรนะคะ ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ หรือเหตุที่เกิดขึ้นกระทันหัน เกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ หรือวิกฤตนะคะ บางรายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างทำให้สูญเสียหรือทำให้ต้องแก้ไข เกิดอุปสรรคกระทันหัน เพื่อพิสูจน์ได้นะคะ ช่วงนี้ชาวมีนก็ต้องมีแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย ไม่ว่าจะดำเนินชีวิตแบบไหน หรือว่ากำลังทำงานอาชีพไหนอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน คนรอบข้าง แม้กระทั่งคนในครอบครัวเองนะคะ ก็เกี่ยวกับการใช้อารมณ์นะคะ ที่ต้องมีสตินะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ หรือว่า พยายามอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ให้อะไรมาทำให้คุณไขว้เขว ก็จะผ่านพ้นไปได้ เรื่องของการเงินนะคะ ก็เกี่ยวกับการเสียเงินด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ บางรายอาจจะเป็นเรื่องข้าวของสูญเสียกระทันหัน สูญหายกระทันหัน หรือต้องซ่อมแซม บางรายก็เกี่ยวกับสุขภาพของคุณเองหรือคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งเรื่องของคดีความต่างๆ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของไส้ติ่งอักเสบ โรคที่เป็นปุ๊บปั๊บต่างๆ หรือโรคประจำตัวที่ละเลยหรือว่าไม่ได้ตรวจเช็ค ก็ช่วงนี้ก็เหมาะกับการดูแลนะคะ อย่าประมาท คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความรักที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็อาจจะยังไม่เด่นในเรื่องรักใหม่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ที่ไม่ไหวก็มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้าง หรือมีการแยกกันอยู่ชั่วคราวนะคะ เพื่อแก้เคล็ด ให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหาเป็นต้น ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอุปสรรคนะคะ ชาวมีนก็ต้องมีสติใจเย็นๆ แล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ